ได้รางวัลสักหลัง
เก้าอี้สักหลัง
แต่ เริ่ม <laughs> ไม่ใช่รางวัลสักหลังเก้าอี้สำหรับนั่งสักหลังเก้าอี้สำหรับนั่งสักหลังนะครับผมบอกได้
ที่หนึ่งเลยนะได้สักหลัง คนที่หนึ่งไม่อยากสัก อยากสักแขน
สวัสดีครับผมหรั่งเจริญครับวันนี้เป็นคลิปพิเศษครับเป็นงานประกวดรอยสักออนไลน์ครั้งที่ 3 ของพี่เอ๋ละกาครับจังหวัดนครปฐมจากกลุ่มชิมชมนำเสนอศิลปศาสตร์รอยสัก ดุเดือดเลือดพล่าน <laughs> ครั้งที่ 3 นี้ก็คือในตรีมของปลาคาร์ฟนั่นเองครับน้องๆหลายท่านก็คงจะทราบไปแล้วนะครับว่าใครเป็นผู้ชนะเลิศนะครับคลิปนี้ก็จะออกมาทีหลังนะครับและผมได้ไปเก็บบรรยากาศในการตัดสินในครั้งนี้ด้วยเขาไปเก็บมาให้น้องๆดูให้หมดเลยฮะและใครคือผู้ตัดสินครับในการประกวดออนไลน์ครั้งที่ 3 นี้รอบชิงชนะเลิศหนึ่งครับอาจารย์ปิยะโอ้โหอาจารย์ท่านนี้ก็ <laughs> ไม่ต้องพูดกันมากครับหรือน้องๆที่ใครยังไม่รู้จักนะครับคืออาจารย์ปิยะผู้ที่สักหมูป่าให้กับพี่ตูนบอดี้สแลมนั่นเองและอีกท่านหนึ่งครับท่านนี้ก็โอ้โหสุดจริงๆก็คือช่างมิ้มครับน้องๆก็คงได้เห็นภาพกันไปแล้วนะครับผมว่าถ้าเกิดน้องๆท่านไหนนะครับยังไม่รู้จักกับ2อาจารย์นี้นะครับมีลิงก์อยู่ใต้ล่างลองกดเข้าไปดูผลงานของอาจารย์ทั้งสองนี้ได้ใครได้ที่1ที่2ที่3นี่ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงละงานนี้ส่งเข้าประกวดมา100 กว่าผลงานครับแล้วก็คัดเลือกกันเข้ามาครับจนถึง10ผลงานสุดท้ายนะครับและก็รอบนี้ครับก็คือที่1ที่2ที่3เลยตัดเชือกนะครับที่1ที่2ที่3ครับก็จะมีรางวัลแตกต่างกันไปครับแต่รางวัลที่1ครับก็จะมีรางวัลพิเศษครับจากร้านนาวา tattoo คิวนัทนั่นเองครับอยุธยาโรจนะเป็นเก้าอี้สักหลังโอ้โห ผมก็อยากได้นะโหก็ดีใจด้วยสำหรับผู้ที่ชนะรางวัลที่1ไปนะครับไม่ให้มีการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูเบื้องหลังกันครับเบื้องหลังเนี่ยสนุกสนานผมบอกได้เลยครับก่อนที่จะไปดูเบื้องหลังกันครับเราไปดูผู้ได้รางวัลที่3ที่3 3ไม่ใช่2 ที่3ที่2ที่1กันครับว่าเขาคือใครครับปาก อย่างณตอนนี้ครับที่พี่เอได้มาที่หมู่บ้านนักกีฬาในกรุงเทพ
ใช่ครับ
มาหาคณะกรรมการหนึ่งท่านและก็ยังมีรับเชิญอีกหนึ่งท่าน
ถูกต้อง
โอ้ผม
น่ารักครับคนนี้น่ารักมากเห็นแล้วแบบน่ารักนิสัยดี
ฮะ บอกได้เลยครับว่าท่านอีกท่านหนึ่งคืออาจารย์
โอ้โหพี่ปิยะ นี่ก็คือเป็นช่างสักที่สักให้กับตูนบอดี้สแลม
รอช้าไม่ได้ครับอาจารย์ปิยะครับเชิญนิดนึงครับเชิญครับเชิญเชิญเชิญครับเชิญครับอ่ะฮะจริง
ครับ พี่แกวิ่งมานะ จากบ้านจากบางนาใช่ไหมครับ
วิ่งราว
เดี๋ยวอาจารย์ปิยะเดี๋ยวอาจารย์ปิยะยังไงขอรบกวนเปิดหน้าให้น้องๆเห็นหน่อย
พี่ปิยะเข้าไปข้างในครับ ว้าเป็นไง
นะครับนั่นนะฮะนั่นนะ พี่ปิยะงานประกวดออนไลน์ครั้งที่3ของพี่เอละกานะครับ
ใช่ ใช่ครับใช่
ในกลุ่มชิมชมนำเสนอศิลปศาสตร์
ศิลปศาสตร์ลายสักว้า
สักโอ้โห
พูดถูกครับ
ผมท่องมา3วันฮะ และครั้งนี้เป็นครั้งที่3นะครับครั้งที่3ประกาศผลแล้ว1 2 3 นะครับและนี่ก็คืออาจารย์ปิยะที่แขกรับเชิญ่
ใช่วันนี้ครับ นาจะเป็นเบื้องหลังนะที่เราทำให้น้องๆดู เป็นเบื้องหลัง
อันนี้เป็นเบื้องหลังอาจารย์ปิยะเดี๋ยวอาจารย์ปิยะ
พี่ปิยะบอกว่าเมื่อไหร่จะถามสักที
อาจารย์ปิยะอยู่ที่ไหนครับผม
อยู่บางนาครับ
อ๋ออยู่บางนาวันนี้ขึ้นรถมาเลย
ใช่ครับ
โดยเฉพาะ
ครับผม
เพื่องานของพี่เอ๋ละกา
ใช่ครับ
ใช่ใช่
โอ้โห
คือเราเป็นอาชีพเดียวกันเราก็ต้องช่วยส่งเสริมกันครับ
นี่แหละฮะความน่ารักของพี่เขา
นี่ฮะนี่ฮะ
เราต้องช่วยส่งเสริมกันครับ
น้องๆหลายท่านนะครับอาจจะเป็นช่างสักมือใหม่นะครับอาจจะเฮ้ยพี่ปิยะไหนพี่ปิยะพี่หนวดคนนี้ใครอะไรเงี้ย
อ่า
บอกประวัติสักนิดหนึ่งครับคือผู้สักให้กับ
อ๋อของพี่ตูนครับ
อ๋อนี่ไง
ลายสักหมูป่าใน
นี่ฮะ
นี่
ตำนาน
นี่ในตำนานคนนี้เลยครับอาจารย์ท่านนี้ครับคือผู้บรรจงลงบนผิวหนังนั้น
แหละคนนี้แหละครับ ใช่
ผมขนลุกผมปวดท้อง
พี่ปิยะมอยครับจะถามอะไรผมไหมครับ
<laughs> อันนี้เราก็ยังไม่เราจะไม่พูดถึงนะอัน
ใช่ก็เหมือน
ครับผม
นั้นมันเป็นประวัติ
เป็นการคุยเบื้องหลังระหว่างรอไลฟ์
ครับผม ครับผม
ครับ
สดนะครับวันนี้
นะฮะ ตอนนี้กำลังจะรอไลฟ์
ได้ครับ
เป็นบรรยากาศรอไลฟ์สดนะครับ
สดอยู่ นะฮะพี่ปิยะหรืออาจารย์ปิยะเนี่ยนะครับเขาจะมีทิปเล็กๆน้อยๆฝากน้องๆหน่อยการที่จะเป็นช่างสักลายครับสิ่งสำคัญเลยคือ
ความคิดที่ดีครับ
นี่พี่ปิยะตอบ
นี่ฮะนี่ครับ
ใช่ครับ
แบบไม่ลังเล
เนี่ยฮะ
ใช่ครับ
นี่ไม่ลังเล
เพราะว่า
ความคิดที่ดีครับ
ถ้าเรามีความคิดที่ดีปุ๊บเราทำอะไรมันก็จะดีฮะ
สั้นๆได้ใจความ
ครับผมสั้นๆฮะคิดได้
ครับ
นี่
เมื่อกี้เลย
ถ้าเกิดน้องๆเฮ้ยพี่ปิยะโอ้โหสุดยอดอาจารย์ปิยะสุดยอดอยากจะติดตามฮะติดตามผลงานนะครับหรือบางทีแล้วน้องๆยังไม่รู้ว่าอาจารย์ปิยะเขามีผลงานขนาดไหนฝากช่องทางติดตามเลย
ก็ใน Facebook อะครับ
ครับพิมพ์คำว่า
ปิยะครับ PIYA เลยครับครับผม
PIYA เลยนะครับแล้วก็จะเจออาจารย์ปิยะเลยนะครับก็ไปกดติดตามได้
ครับครับ ใน TikTok ก็มีนะ
นะเอ้า เดี๋ยวจะไปเห็นอาจารย์นะครับ
อาจารย์เต้น
ก็ติดตาม
TikTok วะ
อันนี้เป็นเบื้องหลังเฉยๆนะครับเดี๋ยวก็เขาจะเริ่มพิธีแล้วนะก็ขอขอบคุณอาจารย์ก่อนครับขอบคุณครับและสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับกับการเซอร์ไพรส์ครั้งนี้การประกวดออนไลน์ครั้งที่3ของพี่เอ๋ละกากรรมการ
ใช่
ผู้ทรงคุณวุฒิรู้จักกับพี่มิ้มช่างสักลายครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ได้เกียรติมาตัดสินให้กับพี่เอ๋ละกา
ครับ
ก็จริงๆเคยร่วมงานกันมานะ
ก็ ครับเคยไปทำงานกันที่เกาหลี
แล้วก็
อ๋อ
รู้จักกันที่เกาหลี
ปกติเมื่อสมัยก่อนนะสมัยก่อนเคยไปสักร่วมงานกันที่เกาหลีนะฮะ
ใช่ครับ
พอดีมิมนี่เขาสายตรงเกี่ยวกับงานญี่ปุ่นอยู่แล้วแล้วผมมองว่าการตัดสินอะไรเงี้ยผมว่าต้องเป็นมิมไง
แล้วก็
ต้องเป็นมิมเลยเพราะว่าปลาคาร์ฟมิมสักจนนะโอ้โหแบบผมเชื่อใน
เชื่อไหมครับว่าผมเนี่ยสัมภาษณ์ช่างสักโปรมาเยอะนะตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าผมสั่นมาก ผมได้มาเจอกับโปรจริงๆฮะแล้วน้องๆผมอยากจะให้น้องๆติดตามผลงานของพี่มิ้มสักนิดหนึ่งนะครับและตอนนี้พี่มิ้มเขาจะมีโปรเจกต์อะไรดีๆอีกมากมายเลย
ครับ
ติดตามทางออนไลน์ได้ติดตามทางไหนครับ
Facebook Mim Tattoo Bangkok Thailand นะครับ
เขียนพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ
ใช่ครับ
พิมพ์ได้เลยนะครับแล้วก็จะมี
search ใน Google ก็ได้ฮะหาไม่ยาก
search ใน Google ก็ได้นะครับก็จะมีลิงก์อยู่ใต้ล่างนะครับลองพิมพ์เข้าไปดูครับกดปึ๋งเข้าไปดูว่าเขามีกิจกรรมอะไรดีๆของพี่มิ้มนะครับแล้ววันนี้พี่มิ้มเขาก็มานะครับเป็นกรรมการให้กับพี่เอละกานะครับผมบอกได้เลยครับว่าท่านที่ได้รางวัลในครั้งนี้การประกวดออนไลน์รอยสักครั้งที่ 3 ของพี่เอละกาในกลุ่มชิมชมนำเสนอศิลปศาสตร์รอยสัก
ใช่ ถูกต้องครับ
นี่ครับผมครั้งที่3นี้นะครับ
มิมอ่านถูกไหม
สุดยอดคณะกรรมการนะครับ1 2 3นะวันนี้1 2 3
ใช่ครับคัดจาก ประมาณ100ผลงานแล้วก็คัดมาเหลือรอบ2 30กว่าผลงาน
ครับ
แล้วเราคัดเหลือแค่10ผลงานก็คือวันนี้ตัดสิน1 2 3
สองท่านเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์สองท่านนะครับแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับก็คือพิธีกรอีกหนึ่งท่านนะครับครับขอเชิญพี่บอลนิดนึงครับขอเชิญนะครับเชิญครับ
อือฮึ
ก็สวัสดีครับพี่บอลครับสวัสดีครับก็พี่บอลนะครับ เชิญพี่มิ้นมานั่งอยู่ด้วยครับมาอยู่ด้วยครับมาอยู่ด้วยกันครับผมนะฮะอัดกันนะครับแน่นดีพี่บอมนี่ก็คือจะเป็นพิธีกรวันนี้
ครับ
ก็ในการไลฟ์สด
ครับผม
การประกวดรอยสักครั้งนี้นะฮะครั้งนี้3คนสุดท้ายแล้ว
ใช่ครับ ครับผม
เป็นยังไงครับผมขอสอบถามพิธีกรนิดนึงว่าตื่นเต้นขนาดไหน
ก็น่าจะพอสมควรแล้วเพราะว่ามันจริงๆมันสนุกมาตั้งแต่ตอนที่คัดเหลือ10คนแล้วครับตอนนั้นก็สนุกมาแล้วแล้วก็ตอนเนี้ยก็คือคนตั้งหน้าตั้งตารอผลอยู่ว่าใครจะได้อะไรยังไงเมื่อกี้ผมลองเช็คในกลุ่มของที่พี่เอละ
ครับ ครับ
คนรอตั้งหน้าตั้งตารอดูเลยว่าจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็คนที่ได้รางวัลที่1มีสปอนเซอร์พิเศษเข้ามาด้วยครับ
อู้ได้เลยครับ
สำหรับวันนี้ก็เลยเขาก็จะได้เป็นเก้าอี้สักหลังด้วยครับจากร้าน
อู้
นอกจากรางวัล
ใช่นอกจากรางวัลเขาพี่เขาให้มา สดๆในไลฟ์สดที่เราคัด10 คนกันเลย
ครั้งแรกนะครับ
ใช่ครับ
รางวัลที่1ใช่ไหมครับ
ใช่ครับรางวัลที่1จะได้เก้าอี้สักหลังของจากร้านพี่นัทนาวา Tattoo Supply อยุธยาครับผม
โอ้โห
รอลุ้นกันนะครับ
อยู่ถนนโรจนะอันนี้ถนนโรจนะ
นั่นแหละครับเขา ก็ยื่นมาให้ยื่นรางวัลมาให้เลยว่าอ่ะเดี๋ยวใครได้ก็ได้หนีไป
ได้รางวัลสักหลัง
เก้าอี้สักหลัง
แต่ เริ่ม <laughs> ไม่ใช่รางวัลสักหลังเก้าอี้สำหรับนั่งสักหลัง
อ่า
เก้าอี้สำหรับนั่งสักหลังนะครับผมบอกได้
ที่หนึ่งได้สักหลัง คนที่หนึ่งไม่อยากสัก อยากสักแขน
คือแบบนี้นะครับผม รางวัลที่1นะครับ1 2 3ผมก็ว่าเป็นเกียรติแล้วนะครับแต่รางวัลที่1ก็จะมีเซอร์ไพรส์อีกต่างหากนะฮะ
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
ผมบอกได้เลยนะครับน้องๆรอช้าอยู่ใหญ่ครับงานประกวดรอยสักออนไลน์ของพี่เอ๋ละกานะครับจากกลุ่ม
ชมชิมนำเสนอศิลปศาสตร์ลายสัก
อาจชื่ออาจจะยากนิดนึงนะครับ
ตั้งตัวแทบ
กดเข้าไปติดตามในเพจนี้ได้เลยหรือในกลุ่มนี้ได้เลย
ใช่ครับใช่ใช่
นะครับติดตามไว้ครับ
มาร่วม
ก็สามารถเข้าไปลงงานให้เพื่อนๆได้ชมกันได้เข้าไป
ใช่ ทุกคนก็เข้าไปดูไปร่วมชมอะไร
เขียนงานเข้าไปแบบสเก็ตงานอะไรก็ได้ครับเอางานที่ตัวเองทำเข้าไปให้เพื่อนๆหลายคนได้ดูได้ครับมันกว้างขนาดมันกว้างกว่าการที่เรามาทำการประกวดกันอย่างเดียวคือมันกว้างกว่านั้นครับ
และเดี๋ยวผมจะไม่รบกวนพี่ๆเขาแล้วนะเดี๋ยวพี่เขาจะต้องไลฟ์สดนะครับ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวขอเวลา
เดี๋ยวขอเวลาสักนิดครับวันนี้ก็แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับพี่มาขอบคุณครับขอบคุณครับติดตามกันได้นะครับไลฟ์สดของพี่เอ๋ละกานะครับว่าเขาจะตัดสินกันยังไงนะครับขอบคุณอีกทีครับผมขอบคุณครับผมครับนี่ครับ
คิดยังไงในเรื่องที่แบบกว่าจะหาความเป็นตัวเอง
เขาก็ ให้ คะแนนมาแล้วนะครับจาก2กรรมการนะครับก็คือพี่มิ้มนะครับแล้วก็
ในเรื่องของรูปแบบ
ช่างพี่ปิยะนะครับโอ้โหสองสุดยอด ตอนนี้ก็กำลังรวบรวมครับคะแนนนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับ เนี่ย
วันหนึ่งผมอาจจะเป็นช่างบ้านนอกเนาะผมก็ search ใน Google ก็เจองานช่างบ้านนอกเนี่ยแหละ
อันนี้ครั้งที่หนึ่ง
ใน Google นะเป็น
ชนะ เป็น 05
ต่อมาผมเริ่มรู้จักช่างไทย
แต่ตัดสินสามคน
ผมก็อาจจะทำตามงานช่างไทย
ตอนนี้ก็กำลังรวบรวมนะครับอันนี้ก็คือแฟนของพี่เอละกานะครับแฟนพี่เอละกานะครับแล้วก็นี่ก็คือทีมงานนะครับผมอาจจะต้องพูดเบาๆสักนิดหนึ่งนะครับ
เตรียมต้นแบบเพื่อพัฒนา
นี่ฮะเขากำลังรวบรวมคะแนนนะครับก็คือทุกท่านนะครับที่เข้ารอบ10คนนะครับ มีอยู่ในนี้ทั้งสิ้นนะครับ
อันนี้ถือว่าเป็นแนวทางนะครับแนวทางสำหรับน้องๆที่
นะฮะ โปร่งใสมากๆเลยตอนนี้รวบรวมคะแนนเสร็จแล้วนะครับ
และจุด5 เท่านั้นนะครับ
.5 เท่านั้น นะครับ
แค่1แล้วก็จุด5เท่านั้นนะครับ รางวัลคะแนนไม่ได้แตกต่างกันเลยผมบอกแล้วว่าทุกคน ใกล้เคียงกัน
และนี่ก็คือบรรยากาศเบื้องหลังการแข่งขันครับโอ้โหเขาไลฟ์สดออกไปแล้วนะฮะก็บอกอย่างที่บอกครับน้องๆหลายท่านก็คงจะเห็นกันไปแล้วนะครับมีการโปร่งใสแบบสุดๆอาจารย์ทั้งสองท่านครับให้ประโยชน์กับน้องๆอีกหลายๆท่านครับที่อาจจะไม่ได้เข้าประกวดหรืออาจจะชมเพื่อหาความรู้ก็ได้นะครับและสองอาจารย์ท่านก็ให้ความรู้ไปเยอะแยะมากเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าน้องๆท่านไหนนะครับอยากจะดูชัดๆเจนๆ <laughs> กดเข้าไปที่ลิงก์ของพี่เอละกาครับก็จะมีการไลฟ์สด ประกาศผลรางวัลอยู่นะครับขอแสดงความดีใจให้กับทั้ง3ท่านหรือทุกท่านเลยนะครับผมบอกได้อย่างหนึ่งครับว่าน้องๆอย่าไปเสียใจนะครับถ้าเกิดว่าส่งงานประกวดแล้วรู้สึกว่าเราไม่ได้รางวัลอะไรเลยประกวดหลายรอบหลายครั้งก็ยังไม่ได้รางวัลเลย ผมบอกได้อย่างเดียวครับว่าน้องๆชนะแล้วครับชนะใจตัวเองแล้วน้องๆกล้าที่จะนำผลงานของตัวเองเข้าสู่งานประกวดนี่ถือว่าชนะแล้วครับจะแพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่งครับแต่ที่ได้เลยคือมิตรภาพของพี่น้องความรู้และผมอยากให้น้องๆทุกท่านครับติดตามจะมีการจัดประกวดออนไลน์ครั้งที่4แน่นอนติดตามที่ชิมชมนำเสนอศิลปศาสตร์รอยสักครับก็มีลิงก์อยู่ด้านล่างเช่นเดียวกันครับให้ความสำคัญกับงานประกวดไม่ว่าจะเป็นงานประกวดประเภทไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น convention นะครับหรือว่าประกวดออนไลน์นะครับทุกงานประกวดมีประโยชน์ครับแล้วแต่ว่าเราจะหยิบประโยชน์เอามาใช้ได้ยังไงแค่นั้นเองเป็นคลิปเบื้องหลังการประกวดรอยสักออนไลน์ครั้งที่3ของพี่เอละกานะครับและสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับน้องๆช่างสักนึกถึงอุปกรณ์สักลายนึกถึงร้าน Professional Tattoo ครับร้าน Professional Tattoo เป็นร้านขายอุปกรณ์สักครบวงจรครับกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับร้านขายอุปกรณ์สักครบวงจรร้าน Professional Tattoo ครับถ้าน้องๆครับเห็นโอ้โหช่างสักเขาโปรกันทั้งนั้นเลยแต่ตัวเองยังไม่เป็นหรือว่าเป็นมาแต่อยากจะเพิ่มครับเพิ่มความสามารถเพิ่มขีดความสามารถของตัวเองครับไปเรียนเลยครับโรงเรียนสอนสักลาย Apex Art ดอนเมืองครับก็มีลิงก์อยู่ด้านล่างเช่นเดียวกันครับกดเข้าไปดูครับเข้าไปสอบถามว่าราคาเรียนเท่าไหร่มีอะไรบ้างสอบถามได้เลยครับและเมื่อเรามีงานต่างๆครับเฉลิมฉลองหรือว่างานอะไรทั้งสิ้นทั้งปวงครับเมื่อมีการ makeup หน้าครับแต่งหน้าครับติดต่อได้ครับ Mazda Makeup ครับก็มีลิงก์อยู่ใต้ล่างเช่นเดียวกันครับกดเข้าไปสอบถามได้เหมือนเดิมครับวันนี้ Tattoo Channel by หรั่งเจริญผมสวัสดีครับ ครั้งที่4นะ สนุกสนุก